นี่คือจุดแรกที่เข้าเบตงก็ถึงสะพานข้ามแม่น้ำป่าฮาราบาลา
ผมเก็บกระเป๋าเดินทางออกรถทริปอีกครั้ง มุ่งหน้าสู่อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ใต้สุดแดนสยามครับ ระยะทางห่างจากบ้านผม จังหวัดนราธิวาสเกือบ 200 กิโลเมตร ดูเหมือนจะไม่ไกลมากนัก แต่อำเภอเบตง ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่า ผมเองก็ไม่เคยไปเยือนสักครั้ง ทั้งๆที่แห่งนี้ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเกิดของตัวผมเอง และปลายทางของผมนั้นก็ไม่สำคัญเท่ากับระหว่างทางที่จะได้พบเจออะไรสิ่งใหม่ๆ พร้อมกับคนรู้ใจ ร่วมทางนั่งซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ขอติดตามไปด้วย เพราะปกติแล้วก็ไม่ค่อยออกจาก safe zone เท่าไหร่ แต่พอพูดถึงอำเภอเบตง ก็อยากขอไปเยือนสักครั้ง
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้พบกับพาโลอีกครั้งนะครับเป็นพาโล2ล้อเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปเที่ยวเบตงนะครับ ไม่รู้ว่าเบตงช่วงนี้เป็นยังไงบ้างไม่รู้เขาจะปิด สถานที่ท่องเที่ยวหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวลองมาดูกันเนาะว่าที่เบตงมีอะไรน่าเที่ยวน่าสนใจบ้างไปครับไปกับพาโลครับเดี๋ยวพาไป
ระยะทางจากจุดนี้เหลืออีกไม่ไกล 100 กว่ากิโลเมตร ถ้าตั้งใจขับรถมอเตอร์ไซค์จริงๆ คงใช้เวลาไม่มากนัก ก็คงถึงปลายทาง แต่สำหรับผม แม้แดดจะร้อน ฝนจะตก และขับสองล้อก็ไม่เคยหวั่นครับ เพราะมีเรื่องราวระหว่างทางอะไรที่แปลกใหม่ ให้ผมน่าค้นหาอยู่เสมอ กับสิ่งที่แปลกตาที่ผมยังไม่เคยเห็น
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ใต้สุดของสยามชายแดน
เดี๋ยวตอนนี้เราก็จะแวะเข้าไปที่ ถ้ำกระแซนะคะ ซึ่งเป็นระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินทางไปเบตงนะ แต่ตรงนี้เขาบอกว่าสวยมาก เป็นถ้ำแล้วก็มีน้ำด้วย เดี๋ยวเราไปดูกัน
ข้างหน้าเราก็เป็นเขาหินปูนขนาดใหญ่นะครับก็ผมเห็นแล้วมันสวยดีอ่ะวิวมันสวยดีก็อยากพาแวะมาดู ว่าเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวไปดูกันครับผม โทษครับถ้ำกระแซงไกลไหม
ไปอีกประมาณ500เมตรไม่ถึงครับก่อนถึงสะพานครับ
สวยไหม
ก็ได้อยู่แต่ว่าช่วงนี้
ได้อยู่นะ
เขางดกันตอนนี้แต่ลองเข้าไปดู
งดท่องเที่ยวแต่ดูก่อนเข้าดูก่อน
อ่า เข้าดูก่อนก็ได้
ขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณค่ะ
ครับ ทางเข้าก็จะเป็น สวนยางพาราเนาะ ใช่ไหม
สองข้างทางเลย
ร่มรื่นดีเนาะ
ร่มมาก
แต่วันนี้หนุ่มมันจะเงียบไม่มีคนเลย
จริงๆจากถนนใหญ่ก็ประมาณกิโลนิดๆนะแล้วก็จากถนนใหญ่ก็ประมาณกิโลนิดๆโอ้นี่ไง
ไอ้นะ โอ้นี่ไงถ้ำกระแซง เฮ้ยสวยสวยสวย
เออดี
เข้าแล้วหรือเปล่าเดี๋ยว
พอเราเข้ามาในถ้ำก็สัมผัสกับความสวยงามได้เลย ด้านในเป็นเส้นทางลอดถ้ำระยะสั้นๆเองนะ เราขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาวนดู ต้องบอกว่าสวยงามมาก ตื่นตาตื่นใจ เพราะความสวยงามของถ้ำกระแซงนี้ มีหินงอกหินย้อย และลำธารน้ำไหลรู้สึกเย็นอยู่ตลอดเวลา ส่วนด้านบนของถ้ำก็มีปล่องแสงสาดส่องเข้ามาตรงกลางถ้ำ ดูแล้วสวยแปลกตาไม่เบาเลยแหละ ใครผ่านมาแถวนี้อย่าลืมแวะถ้ำกระแซงแห่งนี้นะคะ รับรองตื่นตาตื่นใจน่าชมมากเลย
ใช่ครับ ถ้ำกระแซงแห่งนี้สวยจริงๆ
เมื่อกี้เราเจอถ้ำอีกแล้วถ้ำทะลุแล้วก็วนกลับมา นี่ทางเข้าใหม่
นี่ไงถ้ำทะลุ ที่ถาม ชาวบ้านเขาน่าจะเข้าไปไกลไหมไม่น่าไกลมาก
3 กิโลเขาบอก3กิโลเข้าไป3กิโล
3 กิโล
เดี๋ยวไปดูกันถ้ำทะลุเป็นยังไง เมื่อกี้ถ้ำกระแซงแล้วใช่ไหมถ้ำทะลุต่อ
ใช่ เราว่าตรงนี้มันมีเขาเยอะไงก็เลยเป็นไปได้ที่ว่าสถานที่เที่ยวที่เป็นถ้ำอะไรอย่างเงี้ยก็จะเยอะขึ้น
แล้วเราถึงเบตงกี่โมงเนี่ย
ถึงละกัน
เกม โอ้ ดูดิผาหินปูนทางขวาก็สวย สวยป่ะ
เออ หินงอกหินย้อยนะ นี่ใกล้ถึงถ้ำแล้วถ้ำน่าจะเป็นประมาณนี้ค่ะ
เดี๋ยวลองถามเขาดู ถ้ำทะลุอยู่ไหนครับ
เนี่ยค่ะ มันมีถ้ำตรงเนี้ยค่ะ
ตรงนี้เหรอเลี้ยวไปนี่เหรอ
ค่ะขึ้นไปหน่อยค่ะ แต่ว่าเขาปิด
เขาผิดเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวผมลองเวียนดู
ค่ะ ค่ะลองวนดูนะคะ
มาเที่ยว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ มาจากไหนคะเนี่ย
นราธิวาสครับผม
เขาบอกว่าถ้ำทะลุ แต่ว่า ก็อย่างที่เป็นอย่างที่บอกอะเนาะมันค่อนข้างที่จะปิดทำการกันหมดอะ
ช่วงนี้โควิดไงแต่ก็เริ่มดีขึ้นนี่ไง อ๋อต้องวนทางนี้
โอ้
โหใหญ่มาก ใหญ่ปะ
สวยเลย
อ๋อนี่ทางเข้าไงเขาปิดไง
เราก็ได้ดูจากข้างนอกอะแหละแต่ข้างนอกยังสวยขนาดนี้เลยอะดูดิ
นี่เราวนรอบถ้ำเนาะ วนได้ปะ เฮ้ยน้องไอ้หนูสวัสดี
เอ้ยตกใจ
<laughs> หนูกำลังนอนอยู่ ตาตุก สูงมากอ่ะ
นี่แหละที่เขาเรียกว่าถ้ำทะลุเนาะที่เราแวะ ด้านนอกรอบๆวนได้เป็นวงกลมเลยนะ ไม่ได้นะคะตอนนี้เพราะว่าเขาปิดอยู่
ตลอดเส้นทางรถทริปจังหวัดยะลา มุ่งหน้าสู่อำเภอเบตง เราก็จะพบเห็นภูเขาและวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม ซึ่งเป็นระหว่างทางเหมาะแก่การขับรถเล่นเป็นอย่างมาก วิวที่นี่สวยจริงๆครับ อย่างเขาหินปูนขนาดใหญ่ที่ตั้งตระหง่าข้างทาง ดูเหมือนรอต้อนรับพวกเราให้มาเยือนที่นี่ ผมบอกตรงๆนะครับ เส้นทางรถทริปเส้นนี้น่าขับรถเล่นเป็นอย่างมากที่สุดครับ
เอ๊ แล้วตอนนี้เราก็เข้าสู่อำเภอเบตงจังหวัดยะลากันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูความสวยงามของเบตงและสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายเลยนะ ไปกันเลย Let's go จุดแรกของเราที่ผ่านนะก็คือสะพานข้ามแม่น้ำน่าจะเป็นป่าฮาราบาลานะ
ป่า นี่เขื่อนบางลางมั้งจะไม่แน่ใจใช่ปะ
น่าจะใช่
ดูดิดูวิวมาดูวิวดีกว่า
วิวดีมากสวยตอนนี้ก็คือเป็นจุดแรกที่เราจะเข้าที่อำเภอเบตงเนี้ยเราผ่านตรงจุดนี้ก่อนเนาะ
ฝั่งนู้นก็สวยฝั่งนู้นก็สวย
แต่ก็น่าจะเป็นจุดที่ทุกคนน่าจะมาถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย สวยอ่ะ ตอนนี้ ประมาณบ่าย 2 โมงกว่าๆเนาะ แต่ว่า แม่น้ำตรงเนี้ยเนี่ยก็ถือว่าแบบว่าใสมากนะ แล้วก็ใหญ่มากเลยข้างล่างมีเรือ น่าจะเป็นเรือร้านอาหาร หรือว่าเป็นเรือท่องเที่ยวเนาะ
วิวที่นี่สวยดีเนาะ
ติดเขา
เห็นแบบ
แล้วก็ภูเขาที่นี่นะ อุดมสมบูรณ์มากเขียวทุกลูก
ฝั่งนู้นนะเหมือนกันนะ
ฝั่งโน้นก็เหมือนกัน คือเราเหมือนแบบโดนภูเขาล้อมรอบไปหมดเลยอะ ฝั่งนู้น
อืม
ช่วงเย็นน่าจะอากาศดีมากขณะนี้ร้อนๆเรายังรู้สึกอากาศเย็นนะ
นี่คือไฮไลท์เลยแหละของจังหวัดยะลาถ้าเกิดจะผ่านเข้าเบตงอ่ะ
ดีอ่ะ ถ้าสมมติว่าใครมาก็ลองมาแวะถ่ายรูปกันดูเนาะ แล้วก็แบบว่าบรรยากาศดีมาก ยาวมาก แล้วก็ติดภูเขาด้วย
ขอพักตรงนี้สักแป๊บหนึ่งสัก1 นาที2 นาทีเดี๋ยวไปต่อเพราะว่า ตั้งแต่ขับรถมาก็แวะหลายที่เหลือเกินพยายามพาทุกคนมาดู ระหว่างทางด้วยว่ามีอะไรบ้างเนาะจุดนี้จริงๆจุดเย็นๆผมว่าน่าจะสบายนะน่าจะวิวสวยนี่เรามาประมาณบ่าย 2แดดแรงเนาะ
ใช่ ตอนนี้ประมาณบ่าย 2กว่าๆเนาะ แต่ก็มีคนมาถ่ายรูปเยอะอยู่เหมือนกันนะ
จะไปยังไปต่อยัง
ไป ไปดีกว่า
ไปตรงนี้กว่าถึงเบตงน่าจะเย็นๆหรือมั้ง เนาะไป ข้างหน้าป้ายเบตงไปทางซ้าย แล้วก็ บ้านเลยบ้านแม่หวาดเหรอทางขวา เราก็ไปซ้าย เบตง
ผ่านมายังไม่เท่าไหร่เองอะ <laughs> ขับรถมาอีกนิดเดียว ก็คือตรงนี้เป็นจุดแบบว่าต้องแวะอีกแล้วอะก็คืออีกมุมหนึ่งนะของตัวสะพานที่ข้ามแม่น้ำเขื่อนบางลางเมื่อตะกี้ที่เราถ่ายรูปมานะ แต่ตรงนี้ก็คือเป็นด้านข้าง แล้วก็ คือก็จะเห็น กิ่งไม้เหมือนจะเป็นแบบเป็นไม้แห้งๆอ่ะปักอยู่ แต่ว่ามันก็เป็นแบบธรรมชาตินั่นแหละ ก็คือสวย มุมนี้ก็จะเห็นเวิ้งเขาด้านข้าง ดีอีกแล้ว แวะตลอด สวยสวยสวยลองดูลองดู
เมื่อไหร่ถึงเบตงเนี่ย
<laughs> ก็มันสวยอ่ะ ไม่แวะไม่ได้ ต้องเก็บภาพมาฝากกัน แต่ว่าคือจริงๆแล้วตรงเนี้ยก็คือเป็นอีกหนึ่งไฮไลท์บางคนอ่ะเขาก็ลงไปข้างล่างด้วยนะ แต่ว่า เราค่อนข้างเร่งรีบ
ไปยัง
ไป
คือแวะทุกทางเลยแวะทุกที่เลยเราอะ
<laughs> ไปไปไป
ไปยัง
ไปแล้วค่ะ ไปกัน
ไปยัง อีก50 กิโลจะถึงเบตง แวะตลอดทางเลยทำไมแวะตลอดทางเลยอ่ะ
สวยคำเดียว สั้นๆจริง มาถึงตั้งเบตง ไม่แวะได้ไง
เส้นทางมันเหมือนอะไรนะที่เนี่ย
แม่
คล้ายๆแม่ฮ่องสอนเนาะ เหมือนที่เราเคยไปเนาะแต่เราไม่เคยทำคลิปลงแม่ฮ่องสอนเนาะ
เดินทางมาทั้งวันนะครับ แวะนู่นแวะนี่ขับจนเพลินเลยน้ำมันหมดดีนะมีน้ำมันสำรองเราแวะกินข้าวด้วย
เตรียมพร้อมเดินทางไกล อีกประมาณ 23 กิโล
ถึงเบตง
ใช่ ร้านนี้ก็โอเคอยู่นะ วิวเขาติดกับแม่น้ำเลยอะเรียบร้อย
เรียบร้อย
ป่ะ เดี๋ยวไปกินข้าวกันก่อนดีกว่านะ น่าทานมาก นี่เมนูแบบง่ายๆเลยอะไก่ทอดกระเทียมไข่ดาว เด็ดเด็ดนี่นี่นี่มีพริกให้ด้วยอ่ะ กับน้ำแดงโซดา มื้อแรกของวัน
กี่โมงเนี่ย
จะ4 โมงแล้วจ้า กินก่อนเถอะหิว
อ้าวทำไมไม่กินก่อนหน้านี้
กินได้ไงอ่ะนั่งรถอยู่
ห่วงจะเที่ยวไง ห่วงจะไปนู่นไปนี่ไงบางที่ก็เข้าไม่ได้ก็จะอยากจะเข้าไงแต่เข้าไม่ได้ไง
กินเถอะเดี๋ยวไม่อร่อยนะ เดี๋ยวโดนแย่งนะ น่ากินมาก ของแซ่บแบบนี้ เด็ด คือจริงๆแล้วถ้าใครดูอยู่แล้วแบบว่ายังไม่ทานข้าวนะ มีร้องอ่ะ ตามหาร้านแบบนี้มานานมากเลยอ่ะ กินแล้วนะ อร่อยมาก ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะ
หิวหรืออร่อย
อร่อยจริง บรรยากาศก็ดี ไปดูกันเลย ติดทานน้ำ ชิลเวอร์ กินข้าวอิ่มแล้ว เดินทางกันต่อเลยมุ่งหน้าสู่เบตง จุดหมายของเราในวันนี้นะ อีก11 กิโลเราจะถึงเบตงกันแล้วนะ
ถึงแล้วครับเบตงของเรา นี่ ทั้งวันเดินทางวันนี้เนาะ แต่ว่าที่พักของเราอ่ะอยู่นอกเมืองแต่เรามาดูในเมืองเบตงก่อนว่าเป็นยังไงเนี่ยเบตงเราถึงแล้ว
เกือบ 5 โมงเย็นพอดี
เดี๋ยวจะพา เกือบ 5 โมงเย็นเนาะ
ใช
เดี๋ยว่พาไปดูในเมืองดีกว่าในเมืองเป็นยังไงเนาะ โอเคไป นี่เราเข้าตัวเมืองเบตงแล้วนะครับ ได้เห็นบรรยากาศตัวเมืองเบตงเป็นยังไง ส่วนใหญ่คนจะเห็นแค่ แหล่งท่องเที่ยวของเบตงเนาะแต่เราพาดูบรรยากาศในเมืองก่อน โทษนะครับหอนาฬิกาอยู่ไหน ตรงเลยเหรออันนี้ตัวเมืองแล้วใช่ไหม
ตอนนี้ก็ กำลัง
ไปหอนาฬิกา
ขับรถไปที่หอนาฬิกา
ว้าว
Okay.
ตรงไปตรงนี้เสร็จแล้วพอมีทางแยกข้างหน้าก็เลี้ยว
เลี้ยวขวา
ขวา ขึ้นจากตรงนี้ จะมีซอยเล็กๆขึ้นไปอ่ะทวนสูงๆอ่ะที่กวนอิมอ่ะลองดูนะสังเกตดูนะ
แล้วตรงนี้อุโมงค์นี่เขาปิดเหรอ
ใช่เขากำลังปรับปรุงอะค่ะ
ไปดูมุมสูงของอำเภอเบตงกันเนาะว่าสวยงามแค่ไหน
ทางนี้เหรอ
ไม่รู้ว่าถามชาวบ้านเขามาเขาบอกที่ทางนี้อ่ะเมื่อกี้ เดี๋ยวลองไปดู
คนที่นี่เขาบอกว่าเวลาจะชมจุดชมวิวที่เป็นมุมสูงเนี่ยของที่เนี่ยเนาะก็
ปิดอยู่
อาจจะต้องใช่เพราะว่าอย่างที่บอกว่าตอนนี้เขา ยังไม่ปลดล็อกกันนะแต่ว่าก็เนี่ยเดี๋ยวตอนนี้กำลังพาไปดูหามุมต่างๆไม่รู้ว่าจะได้จุดตรงไหนแต่ก็พยายามอยู่นะ
หามุม เพื่อคนดู
<laughs> จริงๆแล้วหอชมเนี่ยเขาปิดไงเลยไม่ได้มีโอกาสได้ขึ้นไปดูมุมสูงแต่ว่านี่พยายามหาจุดละนี่เดี๋ยวลองไปดูนะ เอ๊ะมุมนี้ แต่ว่านี่เขาปิดอ่ะช่วงนี้ก็คืองดเข้าชม ไม่สามารถที่จะไปชมได้
ตรงไหนไม่เข้าเราก็ไม่เข้าไปดูเนาะตามกฎของเขาแต่ตรงเนี้ย มุมเล็กๆแต่ไม่สูงมากได้เห็นเมือง ทั้งเมืองของเบตงแหละนี่เป็นไงนะเมืองเบตง โอ้ เมืองอยู่ในหุบเขาครับสวยงามมากภูเขาล้อมรอบเลย สวยปะ
สวยอยู่จริงๆแล้วโรงแรมเนี้ยเขาก็เปิดให้ขึ้นชมนะที่จะภาพดูภาพมุมสูงเป็น Bird Eye View อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้คือก็งดเหมือนกัน
อืม
อย่างที่บอกตรงนี้ก็ถือว่าเป็นที่ที่สูงแล้วสวยแล้วนะ
ที่ฝั่งนู้นอะ
คือฝนเพิ่งตกไปไงแต่ว่าทางเนี้ย ไม่ครึ้มเมฆเปิดก็จะเห็นหน่อย นู่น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 เห็นหรือยัง
โอ้ยไกล
แต่สวยงามมาก ไปหาอะไรอร่อยอร่อยกินกันดีกว่า ที่นี่เขาบอกว่าอาหารเยอะของกินแยะ น่าเข้าเมืองเบตงมาทั้งทีมาแวะกินหม่าล่ากันดีกว่าเนาะ นี่ร้านนี้ร้านอะไรคะ
เบตงหม่าล่าอร่อยค่ะ
อ๋ออยู่แถวไหนเอ่ย
ขอบคุณค่ะอันนี้อยู่ทางสี่แยกไปอุโมงค์แล้วก็ทางไปโรงแรมเมนดารินค่ะ
อ๋อโอเค เราแวะร้านนี้แบบว่าเพราะว่าน่ากินมากอันนี้เลือกได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเริ่มต้นใช้ ไส้ก็อร่อยนะคะไม่เหนียวนุ่ม
ก่อนนะขออนุญาตเปิดแมสนะ ได้
ตรงนี้ได้เลยค่ะ
มา
ได้ไหมครับเดี๋ยวไม่เอาเท่าไหร่ครับ
ไม่นานค่ะ
เผ็ดกลางนะคะ
ครับผมเท่าไหร่ครับ
อ่า อร่อยค่ะ น้ำจิ้มเผ็ดแต่หม่าล่าเป็นสไตล์หม่าล่าเลยอ่ะ อืมอร่อยอร่อย
120 บาท 120อันนี้แถมไปแล้วเนาะ
ชิมแล้วอร่อยมาก คือน้ำจิ้มเขาจะเป็นน้ำจิ้มสามรสนะ ซึ่งมันไม่เหมือนหม่าล่าทั่วไปมันจะเผ็ดโดดมากกว่านี้ แต่ว่าที่นี่มีสามรสแล้วมีรสเปรี้ยวด้วย คืออร่อย ต้องบอกว่านี่ เห็นนะ คือดีนะ เห็นนะเห็นนะ อันนี้ไหมคะนี่เลยมาเลยพิกัดตามที่บอกเลยนะ อยู่ที่อุโมงค์ เบตงมงคลฤกษ์นะ อยู่ตรงนี้เลยอยู่ข้างหน้านี้ แล้วก็นี่เราได้ของกินไปกินที่ที่พักด้วยมัน มากิน
เราจะไปที่พักกันต่อ รถมอเตอร์ไซค์เราจอดข้างล่างเนาะแล้วก็เดี๋ยวขึ้นไปบนเขาประมาณ2 กิโล เป็นที่พักเขาเรียกว่ากม.7ก่อนถึงเบตง เมื่อกี้เราพาไปดูในเมืองเนาะแป๊บหนึ่งแล้วก็เนี่ยเรากลับมาที่พัก เราเลือกเป็นที่พิเศษเลยมีหมอกด้วยเดี๋ยวดูกันว่าข้างบนจะสวยงามแค่ไหนเนาะ เป็นไงบ้างวันนี้เดินทางทั้งวัน
หนุกดีแต่ว่าก็อย่างที่บอกแอบแบบเหนื่อยบ้าง เรานั่งมาก็หลายชั่วโมงแล้วเนอะ
แม้ตลอดทางคือแบบว่าทางเข้า ที่พักค่อนข้างลำบากมาก เมื่อกี้หมวกจะหล่นก็ต้องเก็บหมวกมาใส่ ดูคนนั่ง ทั้งวันเหนื่อย
ก็เป็นลิงนี่
ก็เป็นลิงเลยทางเข้า ก็ดูเดี๋ยวดูบรรยากาศข้างบนเป็นไงครับที่พักของเราในค่ำคืนนี้ ที่นี่เบตง
ถึงสักทีถึงแล้วนะ ตอนนี้เราอยู่ที่โฮมสเตย์ ทะเลหมอก
กม .7
ทะเลหมอกกม.7เนาะ ที่พักแบบดีเลิศมาก พี่เจ้าของโฮมสเตย์ใจดีมากค่ะวันนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะพาดูรีวิว ที่พักที่นี่ด้วยว่าเป็นยังไง
ใช
ข้างห่น้าเนี่ยเป็นวิวระเบียงแล้วก็เป็นทะเลหมอกนะแต่เรามาถึงมืดไง
อืมใช่
เนาะดูคนนี้ห้องพักเรา จริงๆเรานอนเต็นท์นะ แต่เราเปลี่ยนห้องดีกว่า
ใช
ห้องนี้ดีก่ว่า
พี่เขาบอกว่าฝั่งนี้จะเป็นวิว ทางด้านมาเลเซียเนาะ
มาเลเซีย เห็นตัวเมือง
เนี่ยเราจะเห็นไฟ คือเราเลือกทางเนี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วอะทางเนี้ยมันจะแบบว่าดูสิวิไลมาประมาณนึงแล้วเวลาหมอกมาเนี่ยก็จะเห็นได้เต็มตากว่าเนาะ
แต่ตอนนี้มันไม่เห็นไงมันมืดไง
ใช่
ตอนนี้ไงพักดีกว่า
อดใจดูไว้ก่อนมืดเพราะอะไร
พรุ่งนี้เช้าเจอกัน
มืดเพราะอะไรมัวแต่
ก็แวะตลอดแล้วเราอะแวะทุกทางเลยมามืดไง นะบอกคนดูก่อนพรุ่งนี้เช้าเจอกัน
โอเคเบตงพรุ่งนี้เช้าเราเจอกันนะเดี๋ยวเราจะพาชมทะเลหมอกและความสวยงามของที่นี่อย่าลืมนะ
สวัสดีตอนเช้านะครับวันนี้เป็นเช้าของการเดินทางจากเมื่อวานนะครับเมื่อคืนเรามาถึงที่เนี่ยที่พักของเราก็
อืม
ฝนตกพอดีเนาะ
ใช
ก็เลย่ไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรมาถึงก็พักเลยเหนื่อย วันนี้ที่พักของเราให้ดูบรรยากาศครับ เรียกว่าอะไรนะ
เป็นวิวหมอก
วิวหมอก
360องศานะ
ที่นี่เรียกว่าอะไรนะ
ที่ทะเลหมอก
ทะเลหมอก
โฮมสเตย์ทะเลหมอกกม.7
ก็ก่อนเข้าเมืองประมาณ
7 กิโลเมตรใช่
7 กิโลเมตรเราเลือกพักที่นี่นะครับแล้วเห็นบรรยากาศดู เห็นบรรยากาศนี่ยังไงนะ
แล้วก็หมอกเยอะมากเหมือนกันนะ
นี่ หมอกเยอะมากเลยดู ที่พักที่นี่ก็มี หลายแบบนะครับมีทั้งนอนเป็นกระโจมเป็นบ้านเป็นหลังอะไรเงี้ยก็จะเห็นทะเลหมอกไกลๆนู่นบรรยากาศสวยมากอากาศดีมากที่นี่เบตงเนาะ
อืม เหมือนเราต้องรอฟ้าเปิดอีกนิดนึงอ่ะ เราจะได้เห็นแบบเป็นหมอกจับกลุ่มกันเนาะ
เฮ้ย
อากาศเย็น
อากาศกำลังดีเนาะหนาวๆแต่ก็ไม่ถึงกับหนาวมากแต่ว่าอากาศดีอ่ะ
ใช่
น่ะฟ้าเริ่มเปิดแล้วฝั่งนั้นน่ะเห็นปะ
อืม
สวยเนาะ
บรรยากาศพักผ่อนแบบสบายๆอ่ะ เช้ามาตื่นมาก็เจอไอหมอก เรายังไม่ได้ทานอาหารเช้ากันเลยอ่ะ
งานเช้านี่เขามีขนมปังมีกาแฟให้เรา
ใช่
นี่ก็ที่พักของเรา มุมนั้น ก็ฝั่งนู้นนะครับเขาจะบอกว่าเป็นประเทศมาเลเซียเลยจริงๆอ่ะเห็นภูเขาประเทศมาเลเซียมุมนู้นเลยที่ผมชี้นะแต่ว่าตอนนี้ปิดอยู่ ฟ้าปิดอยู่ฝั่งนั้นก็เป็นเมืองเบตงนะฮะไกลๆนู่นล่ะขาวๆเป็นเมืองเบตง ส่วนฝั่งทางซ้ายเนี่ยเป็นอะไรนะที่เรายืนดูเนี่ย จริงๆเป็นอะไรเป็นอายเวง
อ๋อเออใช่ทางนี้ไอยาเวง น่าตัวอ้วน น่าตัวอ้วนเนี่ยเหมือนเช้าเช้าเลยอะลูกเหมือนเช้าเช้าเลยอะ ให้ทำอะไรก็ทำ
มื้อเช้าครับ ขนมปังกับกาแฟ เติมพลังก่อนออกไปผจญภัยอีกรอบ ก็ยังมีหลายที่ที่เราไม่ได้ไปเนาะ บางที่ก็ปิดใช่ปะ
อืม ใช่
เสียดายอ่ะ ถ้าเปิดจะพาทุกที่เลย เอาไว้ให้เหตุการณ์ดีๆนะ เวลาไปจังหวัดไหนก็ เดี๋ยวพาโลจะพาไปตะลุยทุกที่เลย
ทุกที่เหรอ
นั่งไหวป่ะมอไซค์อ่ะ
<laughs> ใจอยู่แล้วไปแล้วไปหมดเลย จริง
ก็เป็นไงบ้างครับที่พักที่นี่บรรยากาศดีมากนะครับ ใครมีโอกาสมาเที่ยวเบตงก็อย่าลืมนะครับ นี่เลยทะเลหมอกกม.7โฮมสเตย์เมื่อเช้าก็ได้เห็นบรรยากาศแล้วเนาะ เดี๋ยวผมว่าจะเข้าไปตัวเมืองต่อ ไปดูบรรยากาศในเมืองเบตงอีกสักหน่อยถ้ามีอะไร
ไปไปไป
ไปเปล่า
ไปไป
ถ้ามีอะไรก็เดี๋ยวเก็บมาฝากเนาะ อาจจะมีคลิป2ก็ได้แต่วันนี้เดี๋ยวผมลาไปก่อนนี่ พี่เจ้าของเดี๋ยวพาไปส่ง นะครับ วันนี้จริงๆ
พี่เจ้าของน่ารักมาก
ไม่มีใครเลย
<laughs>
มีเราสองคนที่พักที่นี่เนาะ เดี๋ยวจะเข้าเมืองต่ออากาศดีมาก
อากาศดีค่ะ
อย่าลืมนะครับ นี่เลยมี5ห้องพักมีเต็นท์กระโจมแล้วก็มีห้องพัก3ห้องแล้วมีกางเต็นท์ได้ด้วย ทะเลหมอกกม.7โฮมสเตย์ครับที่นี่ต้องมาพักแล้ว ห่างจากตัวเมืองเบตงก็ประมาณ7กิโลไปเที่ยวในเมืองก่อนก็ได้แล้วก็มาพักที่นี่ สวยบรรยากาศดีแล้วก็มีหมอกด้วยไปครับเดี๋ยวเจอกัน
นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นแกลเลอรี่เล็กๆเนาะของทางเจ้าของโฮมสเตย์ก็มีรูปนักท่องเที่ยวมาเที่ยวกันมากมาย นี่วิวทะเลหมอกเขาสวยจริงๆนะดูสิภาพแต่ละภาพเนี่ย นั่น
แต่วันนี้เรามาหมอกหนาไปหน่อยเนาะเสียดายนิดนึงเดี๋ยวรอฟ้าเปิด
ก็ อาจจะเป็นเพราะฝนตกใหม่ๆด้วยมั้งเมื่อคืนฝนตกทั้งคืนเลยนะแล้วก็ ตอนเช้าก็เลยแบบว่าหมอกก็เลยไม่จับตัวกันแต่ว่าเนี่ยดูดิถ้าแต่ละภาพเนี่ยที่บันทึกเอาไว้อะก็คือถือว่าแบบว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของที่นี่เลยแหละ
เนี่ยพาลูกมาด้วย
สวยสวย
ดูดิเนี่ย
นั่งรอแบบใจจด